สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า เอียวสิ้วผู้รู้ใจโจโฉจนถึงแก่ความตาย เอียวสิ้วหรือหยางชิว ชื่อรอง เต๋อจื้อ เป็นชาวหัวอิน เมืองหงหนง มณฑลซานซี เอียวสิ้วเป็นบุตรชายของเอียวปิว ขุนนางในราชสำนักฮั่น ปู่ของเอียวสิ้วคือเอียวซือ ซึ่งเป็นอดีตขุนนางใหญ่ มารดาของเขายังมีศักดิ์เป็นพี่สาวของอ้วนสุด สถานะของเอียวสิ้วแต่เดิมจึงนับว่าเป็นญาติของขุนนางตระกูลใหญ่ในปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก และสกุลเอียวก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในขุนนางใหญ่ที่มีความภักดีต่อราชสำนักฮั่นอย่างสูงสุดมานานถึงสี่รุ่น ตระกูลเอียวของเอียวสิ้วนั้นถือได้ว่าเป็นทายาทขุนนางราชสำนักที่ยึดมั่นความเชื่อของลัทธิขงจื้อและได้ยึดถือหัวใจสำคัญของตำราโอหยางส่างซูเป็นหลักประพฤติอย่างเข้มแข็ง โดยยึดหลักที่ว่าสี่รู้ได้แก่ ฟ้ารู้ ดินรู้ เจ้ารู้ ข้ารู้ คือประพฤติตัวดีไม่รับสินบน และ สาม ไม่มัวเมา หรือไม่มัวเมาในสุรานารีและเงินทอง ในสามก๊กได้บรรยายลักษณะของเอียวสิ้วไว้ว่า คิ้วเรียว ตาเล็ก หน้าเกลี้ยงเกลา ไหวพริบดี มีความรู้ความสามารถมาก แต่มักใช้ปัญญามากกว่าสติ รับราชการอยู่กับโจโฉ ตำแหน่งหลังจง ผู้ถือบัญชีทรัพย์สินของแผ่นดิน เอียวสิ้วมีไหวพริบและสติปัญญาเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อราชสำนักถูกต่างโต๊ะยึดครอง สกุลเอียวจึงได้หลบหนีออกจากเมืองหลวง มาพึ่งพิงอยู่กับอ้วนสุด ภายหลังอ้วนสุด ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ สกุลเอียวจึงต่อต้านแล้วแยกตัวมาอีก ด้านเอียวสิ้วเองได้มารับราชการอยู่กับโจโฉนับจากนั้น เอียวสิ้วเป็นคนรู้ทันนายอย่างโจโฉทุกประการ ครั้งหนึ่ง โจโฉระแวงว่าจะมีคนคิดร้าย จึงออกอุบายสั่งคนใช้ว่า ยามเมื่อตนนอนหลับมักจะละเมอฆ่าคน ถ้าเวลาที่ตนนอนอยู่ อย่าให้ผู้ใดเข้าใกล้ วันหนึ่ง เมื่อโจโฉ ทำเป็นหลับอยู่บนเตียง แกล้งให้ผ้าห่มหลุด ข้ารับใช้คนสนิทเข้าไปหยิบผ้าขึ้นมาห่มให้โจโฉ โจโฉแกล้งทำระเมอ คว้ากระบี่ฟันคนรับใช้ คนนั้นตายคาที่ แล้วกลับไปนอนใหม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นโจโฉก็ทำทีเป็นสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วทำท่าตกใจ ถามคนรอบข้างว่าใครฆ่าคนรับใช้คนสนิทของตน จึงมีผู้เล่าว่าโจโฉนอนละเมอฆ่าคนรับใช้คนนั้น โจโฉ ทำเป็นร้องไห้ สั่งให้เอาศพไปฝัง คนทั่วไปที่ไม่รู้เท่าทันโจโฉ จึงเกิดข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วว่า โจโฉนอนฝันร้าย ถึงกับละเมอฆ่าคน เวลาโจโฉนอนอย่าเข้าไปใกล้ มีเพียงแต่เอียวสิ้วคนเดียวเท่านั้นที่ร่วงรู้ในกลอุบายของโจโฉ โดยในตอนเอาศพคนรับใช้ของโจโฉไปฝัง เอียวสิ้วเห็นก็สงสาร แล้วจึงเปรยกับศพนั้นว่า มหาอุปราชหานอนฝันร้ายไม่ แต่เป็นกรรมของท่านจึงตาย ซึ่งแปลง่ายๆว่า โจโฉไม่ได้นอนฝันร้าย แต่เป็นเคราะห์กรรมของคนรับใช้คนนั้น ที่ต้องมาตายเพื่อให้โจโฉ ทำอุบายให้เกิดข่าวลือจนสำเร็จ จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โจโฉอีกเวลานอน ต่อมาเมื่อโจโฉรู้ว่าเอียวสิ้วรู้ทันตัวเองในเรื่องดังกล่าว ก็เก็บความไม่พอใจไว้ในใจ เอียวสิ้วยังอวดรู้และได้แสดงความรู้ทันนายอย่างโจโฉอีกหลายครั้งเช่น ในตอนที่โจโฉได้ตำแหน่งวุยอ๋อง ได้สั่งให้สร้างอุทยานไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ในอุทยานดังกล่าว มีประตูอยู่ในสวน ซึ่งในตอนโจโฉได้มาตรวจดูการจัดสวนภายในอุทยาน ก็ไม่ได้กล่าวอะไรกับคนงาน เพียงแต่เขียนตัวอักษรว่า หัว แปลว่า ชีวิต ไว้บนประตู จากนั้นก็เดินจากไปโดยไม่ได้กล่าวอะไร ซึ่งไม่มีใครเข้าใจว่าโจโฉต้องการสื่ออะไร มีเพียงแต่เอียวสิ้วที่อธิบายให้คนงานฟังว่า โจโฉเห็นว่าประตูกว้างเกินไป ถ้าทำให้แคบลงสักหน่อย จะสวยงามขึ้น จากนั้นเอียวสิ้วจึงสั่งช่างมาแก้ไขในทันที เมื่อโจโฉได้กลับมาชมอุทยานอีกครั้ง ก็พบว่าประตูแคบลง จึงสอบถามว่าใครสั่งให้แก้ไขประตู เอียวสิ้วจึงมาอธิบายให้โจโฉฟังว่า ทำตามความประสงค์ของโจโฉ เมื่อโจโฉได้ฟังถึงกับเอ่ยปากชื่นชมเอียวสิ้วว่ามีสติปัญญาดี แต่ในขณะเดียวกัน โจโฉที่เป็นคนขี้ระแวง ก็เริ่มเคลือบแคลงในความสามารถของเอียวสิ้ว และกลัวว่าวันข้างหน้าความรู้มากของเอียวสิ้วนี้จะย้อนมาเป็นภัยกับตนเอง สำหรับเหตุผลว่าทำไมเอียวสิ้วรู้ว่าโจโฉเขียนคำว่าหัวไว้ที่ประตูแล้วจะหมายความว่ากว้างไปนั้น เป็นเพราะว่าคำว่าหัวแปลว่าชีวิต ส่วนคำว่าเหมินแปลว่าประตู เมื่อใส่คำว่าหัวไว้ในคำว่าเหมินแล้วจะได้คำศัพท์ภาษาจีนอีกคำ คือคำว่าขั้ว คือแปลว่า กว้างนั่นเอง นอกจากนี้ เอียวสิ้วยังได้แสดงความสามารถในการแก้ไขปริศนาตัวอักษรอีกครั้ง ในตอนที่ชนเผ่านอกด่านได้ส่งกล่องขนมมาให้โจโฉ เพื่อเป็นของบรรณาการ โจโฉได้เขียนอักษรไว้บนกล่องว่า อีเหอซู แปลว่าขนมกล่องหนึ่ง ก่อนวางไว้ที่โต๊ะแล้วเดินจากไป คนรับใช้เห็นโจโฉวางกล่องขนมไว้ก็ไม่กล้าแตะ เพราะไม่รู้ความหมาย เมื่อเอียวสิ้วได้มาเห็น จึงบอกให้นำขนมนี้ไปแจกให้ทุกคน ได้กินกันคนละชิ้น เมื่อโจโฉกลับมาก็สอบถามเอียวสิ้วว่า เพราะเหตุใดจึงทำเช่นนั้น เอียวสิ้วจึงตอบว่า นายท่านเขียนตัวอักษรที่มีความหมายว่า ขนมคนละหนึ่งคำ แล้วพวกเราจะขัดคำสั่งนายท่านได้อย่างไร โดยคำที่โจโฉเขียนไว้บนกล่องว่า อีเหอซู ซึ่งแปลว่าขนมหนึ่งกล่อง เอียวสิ้วได้แยกตัวอักษรคำว่าเหอ ออกเป็นตัวอักษรอีกสามตัวคือ เหลิน ซึ่งแปลว่าคน อี แปลว่าหนึ่ง และโค แปลว่าคำหรือปาก ดังนั้นจึงหมายความว่า อีเหลิน อีโขซู จึงแปลว่าขนมคนละหนึ่งคำ เมื่อเอียวสิ้วตีความได้ดังนั้น จึงพากันกินขนมจนหมด เมื่อโจโฉได้ฟังคำอธิบายของเอียวสิ้ว ก็ชื่นชมในสติปัญญาของเอียวสิ้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ยิ่งเกิดความไม่ไว้ใจระแวงสงสัยในตัวเอียวสิ้วหนักขึ้น มีคำกล่าวว่าฉลาดมากเกินไปจนออกหน้าออกตา มักจะอายุไม่ยืน เช่นเดียวกับเอียวสิ้วที่ถือว่าตนเป็นผู้มีปัญญาอ่านใจโจโฉได้หลายครั้ง แต่การกระทำดังกล่าวก็เสมือนเป็นการล่วงเกินคนเป็นนายโดยไม่รู้ตัว เพราะคนเป็นนายนั้นไม่ชอบลูกน้องที่ไม่เข้าใจตัวเองสักอย่าง ต้องให้คอยบอกกล่าวหมดทุกเรื่อง แต่ก็ไม่ชอบคนที่อวดฉลาดอ่านใจตัวเองได้ทุกเรื่องเช่นกัน เช่นเดียวกันกับเมื่อเทียบกันแล้ว คนเป็นนายน่าจะไม่ชอบและระแวงคนประเภทหลังมากกว่า เพราะการเป็นลูกน้องแต่รู้ทันนายไปหมดทุกเรื่อง ความสำคัญของผู้เป็นนายก็เสมือนไม่มีความหมาย ดังนั้นการที่เอียวสิ้วถือว่าตัวเองเก่ง อวดรู้ไปหมดทุกเรื่อง และแสดงออกมาให้คนอื่นรู้ จึงเหมือนจะเป็นการข้ามหน้าข้ามตาโจโฉผู้เป็นนาย และความอวดรู้ของเอียวสิ้วนี้เองจึงทำให้ เอียวสิ้วเสียชีวิตในตอนสงครามฮันตง ซึ่งเล่าปี่ยกทัพมาสู้รบกับโจโฉ เพื่อแย่งชิงแคว้นฮันตง เนื่องจากการศึกที่ติดพันอยู่เป็นระยะเวลานานจนโจโฉลังเลว่าจะถอนทัพกลับดีหรือไม่แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด มีอยู่คืนหนึ่งในขณะที่โจโฉ แทะกินเนื้อไก่จนหมดเหลือแต่กระดูกเอาตะเกียบคีบซี่โครงไก่ขึ้นมาดูก็รำพึงในใจว่าซี่โครงไก่นี้ไม่มีเนื้อแทะจะทิ้งก็เสียดายจะดูดก็ยังมีรสชาติอยู่ซี่โครงไก่นี้จึงเปรียบได้กับการรบครั้งนี้ จะถอยกลับก็อัปยศจะรุกก็เอาชนะไม่ได้พอดีกับที่แฮหัวตุ้นเข้ามาถามโจโฉว่าคืนนี้จะใช้รหัสอะไรในการขานยามโจโฉ จึงโพล่งออกไปว่าซี่โครงไก่ ดังนั้นรหัสในค่ายคืนนั้นจึงมีการขานรับกันเป็นทอดๆว่าซี่โครงไก่ เอียวสิ้วพอรู้ว่านายตั้งรหัสว่าซี่โครงไก่ก็อวดรู้ความคิดของโจโฉ แล้วแจ้งให้บรรดานายทหารพวกพ้องให้เตรียมตัวเก็บของพอรู้ว่าโจโฉจะเลิกทัพกลับเมื่อแฮหัวตุ้นได้ฟังก็ตกใจพลอยสั่งทหารให้จัดแจงเก็บข้าวของเตรียมตัวกลับบ้านบ้างตกดึกคืนนั้นโจโฉได้เดินออกตรวจค่ายเห็นทหารกำลังเตรียมเก็บของอยู่ก็แปลกใจจึงเรียกแฮหัวตุ้นมาถามก็ได้ความจากแฮหัวตุ้นว่าเอียวสิ้วเป็นคนบอกว่านายท่านจะเลิกทัพกลับโจโฉได้ยินดังนั้นก็โกรธชี้ข้อหาเอียวสิ้วว่าทำผิดวินัยศึกเพราะทำให้ทหารทั้งค่ายเสียขวัญและกำลังใจมีโทษถึงตายจากนั้นจึงสั่งทหารให้เอาตัวเอียวสิ้วไปตัดศีรษะเสียแล้วเสียบไว้หน้าประตูค่ายทำให้ทหารต่างตกใจไปตามกัน เอียวสิ้วก่อนตายได้จ้องตาโจโฉอย่างองอาจก่อนที่ทหารจะพาออกไปเอียวสิ้วก็บอกลาโจโฉว่าตนเองทราบดีว่าเลี่ยงจุดจบเช่นนี้ไม่พ้นเพียงแต่นึกแปลกใจที่มาถึงช้าแล้วเตือนโจโฉว่าไม่ควรตั้งทัพอยู่ที่ฮันตงนานควรรีบถอยทัพกลับจะดีกว่าและเมื่อตนเองตายไปแล้วก็ขอให้โจโฉ รักษาตัวและคิดการให้ดี เมื่อสั่งฆ่าเอียวสิ้วแล้วจากเดิมที่โจโฉตั้งใจจะสั่งถอยทัพในตอนเช้าแต่เมื่อเกิดเหตุเอียวสิ้วรู้ทัน โจโฉจึงกลัวเสียหน้าฝืนใจออกคำสั่งยกทัพออกรบและได้เจออุยเอียนยกทัพมาสกัด โจโฉเห็นโง่เฮงของอุยเอียนเป็นโง่เฮงกบฏจึงพยายามพูดจาหว่านล้อมอยู่นานแต่อุยเอียนเองแม้ไม่ชอบขงเบ้งแต่ก็ภักดีต่อเล่าปี่มากจึงไม่ฟังคำหว่านล้อมของโจโฉ แล้วร้องด่าโจโฉกลับไปโจโฉจึงให้บังเต็กออกรบ ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันพัลวัน อุยเอียนควบม้าใช้เกาทันยิงไปปักตรงปากโจโฉ ทำให้ฟันหน้าโจโฉหักสองซี่ตกจากหลังม้าอุยเอียนเหวี่ยงเกาทันทิ้งคว้าง้าวขับม้าพุ่งเข้าไปจะฆ่าโจโฉพอดีที่บังเต็กเข้ามาสกัดต้านอุยเอียนไว้ได้ทันช่วยให้โจโฉ รอดตายกลับค่ายได้อย่างหวุดหวิดในท้ายที่สุดสิ่งที่เอียวสิ้วคาดการก็ถูกต้องเมื่อโจโฉบาดเจ็บหมดกำลังใจจะต่อสู้ต่อไปจึงสั่งทิ้งเมืองฮันตงเลิกทัพกับฮูโตทำให้เล่าปี่ยึดเมืองฮันตงได้ในเวลาต่อมา ส่วนศพของเอียวสิ้วนั้นโจโฉ ได้จัดพิธีฝังศพอย่างสมเกียรติเพื่อทดแทนคุณความดี ทั้งนี้ในภายหลังได้มีการวิเคราะห์สาเหตุความตายของเอียวสิ้วว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจไม่ใช่เพราะเรื่องที่เอียวสิ้วเป็นคนอวดรู้หรือแสดงความโอ้อวดว่าล่วงรู้ความคิดของโจโฉมากเกินไปแล้วทำให้โจโฉ ระแวงสงสัยเท่านั้นแต่มีสาเหตุหลักจากการแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดอำนาจของโจโฉ ระหว่างโจผีบุตรคนรองและโจสิทธิ์บุตรคนที่สี่ของโจโฉเสียมากกว่า โดยจากบทกวีนิพนธ์ที่โจสิทธิ์เขียนว่าไม่ควรวุ่นวายในเกียรติยศชื่อเสียงมันอยู่ในความจงรักภักดีและครรลองครองธรรมทำให้ เอียวสิ้วศรัทธาอาสาโจสิทธิ์ช่วยคิดวางแผนเพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดของโจโฉ แต่ภายหลังโจผีได้กาเซียงและสุมาอี้เป็นผู้ให้คำแนะนำในการประพฤติตัวให้เหมาะสมกับการชิงตำแหน่งผู้สืบทอดอำนาจจากโจโฉ แต่เอียวสิ้วกลับไม่สามารถแนะนำให้โจสิทธิ์ประพฤติตัวให้เหมาะสมได้เพราะโจสิทธิ์ถึงแม้จะมีพรสวรรค์แต่ก็ขาดวินัยชอบดื่มสุราชอบใช้ชีวิตเสเพลไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ดีพออีกทั้งทำผิดกฎระเบียบหลายครั้งจนท้ายที่สุดโจโฉ จึงเลือกโจผีเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อ และถึงแม้ว่าจะเลือกโจผีเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อแล้วแต่ด้วยสติปัญญาของเอียวสิ้วและความสัมพันธ์ของเอียวสิ้วที่มีกับตระกูลอ้วนในฐานะลูกของพี่สาวอ้วนสุดซึ่งหลังจากศึกกัวต่อแล้วคนตระกูลอ้วนเองยังมีขุนนางและนายทหารหลายคนที่มีบทบาทและมีตำแหน่งสูงมาทำงานอยู่กับโจโฉ และการที่โจสิดได้รับการสนับสนุนจากเหล่าบัณฑิตหยูและอดีตขุนนางที่เคยรับใช้ตระกูลอ้วน จึงไม่ใช่เหตุบังเอิญ ดังนั้นโจโฉจึงเกรงว่า เอียวสิ้วจะใช้สติปัญญาและสายสัมพันธ์ของตนเองก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อีกทั้งในวุยก๊ก และสิ่งที่โจโฉหวาดระแวงที่สุดก็คือ การกลับมามีอำนาจอีกครั้งของขุนนางในตระกูลอ้วน ดังนั้นโจโฉ จึงต้องหาทางประหารเอียวสิ้ว ซึ่งเป็นกุนซือของโจสิดเพื่อเป็นการยับยั้งโจสิดไม่ให้เคลื่อนไหว ประกอบกับที่เอียวสิ้วเป็นลูกของพี่สาวอ้วนสุด และเป็นคนตระกูลเอียวที่มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น ดังนั้นการประหารเอียวสิ้วจึงเป็นการตัดไม้ข่มนาม สร้างความสะดุ้งสะเทือนต่อตระกูลใหญ่ทางการเมือง ในท้ายที่สุดจะเห็นได้ว่าถึงแม้เอียวสิ้วจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แต่กลับขาดความเฉลียวจึงแสดงออกว่ารู้ทันนายอย่างไม่ระมัดระวัง โดยเฉพาะเมื่ออยู่กับนายที่ขี้ระแวงอย่างโจโฉด้วย เอียวสิ้วจึงควรต้องระมัดระวังให้มาก ในท้ายที่สุด เอียวสิ้วจึงจบชีวิตลงด้วยความอวดรู้ของตนเอง ต่างจากสุมาอี้ที่รู้จักระแวดระวังไม่แสดงตนออกหน้าออกตาจนเกินไป จึงเอาตัวรอดต่อมาได้ จนในท้ายที่สุด สุมาเอียนบุตรชายของสุมาเจียว หลานปู่ของสุมาอี้ ได้รวบรวมแผ่นดินสามก๊กเป็นหนึ่งเดียว อันเป็นการสิ้นสุดยุคสามก๊กที่ดำเนินมานานถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี หรือสามชั่วอายุคน ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ